โอ้ย ตกหนักเลยงานนี้ครับ เมื่อกี้ยังตกนิดเดียวนะตอนที่ ตอนที่เดินมาเมื่อกี้ตกหน่อยเดียว ตอนกลับเนี่ยโอ้โหหนักกว่าเดิมอีก ในเมืองเชียงรายครับ ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองเชียงราย แถวแถวบริเวณ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ ฝนตกหนักมากเลย ดูสิน้ำขังแล้ว ตอนเดินมาเมื่อเมื่อกี้นี่ยังไม่เท่าไหร่นะตกเบาๆเอง แต่ตอนนี้ยังหนักนะครับเนี่ยโอ้โห สนุกสนานกันเลยทีเดียว ถ้ามันตกแบบนี้ทั้งวันเดี๋ยวน้ำท่วมแล้วนะ ตกทั้งวันน้ำท่วมอยู่แล้วนะโอ้โห ตกแรงมาก แรงมากเลย สนุกสนานกันเลย พื้นก็ลื่นนะครับเนี่ยเนี่ยพื้นลื่นมากเลย ลมแรงด้วย ฝนอย่างเดียวเพราะว่านี่ลมด้วยครับมีลมด้วยไอ้ยะ ไอ้ยะ มีลมด้วยฮะ <laughs> โอ้โหลมแรงด้วยนะเนี่ย โอ้พระเจ้าจอร์จ มีลมด้วยครับ ฝนตกไม่พอลมด้วย ลมแรงมากลมแรงมาก ว้าว เสียงฟ้าร้องด้วย ครบสูตรเลย ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้าร้อง โอ้โห สนุกสนานกันเลยงานนี้ อ่า ม่วนหลายม่วนหลาย พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าจะมีฝนตกหนักภาคเหนือเนาะ แล้วก็มีลมกระโชกแรงเขาว่างั้นนะ ฝนตกหนักและลมลมแรง โอ้โหพยากรณ์อากาศนี่ก็แน่นอนกันนะ แม่นมากเลยนะ มาแต่มาแต่ โอ้โห น้ำเริ่มท่วมแล้วครับ ตอนนี้ ถนนสันโค้งนะครับถนน สันโค้งถนนคนม่วนน้ำเริ่มท่วมแล้วครับเนี่ยครับ น้ำเริ่มท่วมแล้วนี่ ดูสิ น้ำเริ่มท่วมแล้วดูน้ำท่วมแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมมายังไม่มีน้ำนะครับ นะครับ เมื่อกี้น้ำมายังไม่มีน้ำนะตอนนี้น้ำท่วมแล้ว น้ำนองแล้ว โอ้โห my god ตอนนี้น้ำนองแล้วครับ ดูน้ำนองแล้วนะ น้ำไหลนองเลย โอ้โห เสียงฟ้าคำราม เสียงฟ้าคำรามครับ